หลบสวน พี่แบมพี่ผมตีมแล้วพี่ผมตีมแล้ว อือ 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 อันน่ะใครอยู่ข้างหลังกูเห็นน่ะ โอ้ยเชี่ยจะตาย
เฮ้ย
เอ้าอันนี้ล่วงเองไม่เกี่ยวละ ไปหนึ่ง หลบ กูสวนไปสองไม่โดน ไม่ได้หรอวะ ที่อะไรเนี่ย ชีวิตมึงแบบซบเจ็ด ล่วงเฮีย เอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 เอ้ย
อย่าคิดอย่าคิด
เชือกหน้ามา อีคนเราเทสความสุขไม่ได้เลยเหรอ ไอ้เหี้ยหัวเขียวหน้าตีจัด
ฮัลโหลพวกพี่ครับ
ม่งเหมือนกัน
ไอ้ล้น
ไอ้เหี้ยหล่นเหี้ยอะไรสัตว์
น้องกูอ่ะเฮ้ย
มึงเป็นบวชเอ้ยเอารถไปเอาตรงไหนวะเพื่อนกางเกงมึงอะ ฮัลโหล
อะไรนะ
กางเกงมึงเลขอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะลืมละ
มึงก็กด skin ดิไอ้เหี้ย
มันไม่ขึ้นในเนี่ย
เว้ยงกว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้มือโง่
ไปหาพ่อมึงไงวะ
ทำอะไรกันอ่ะ
โหไอ้พวกกำมารอพวกมึงทำอะไรกันวะพวกกำมารอ
บินไปดิเฮีย นี่อ่ะ สะแบะ <laughs> ไอ้เหี้ยยอมมนุษย์จัดอ่ะ
พวกมึงจะด่ากันเหี้ยอะไรวะ
บอกมึงเบื่อบอกมึงเบื่อ กลับมาละ เอา สวัสดีครับพี่ชาย
ทำมารอ
พี่ชายพี่ชายดีหรือเปล่าครับอ๋อไอ้เชี่ย
กูด่าหมดอ่ะไอ้เหี้ยกูด่าหมดทุกตัวตอนนี้ไม่มีใครไหวกับกู
เดี๋ยวพยายามอันนี้เขาเป็นอะไรเนี่ยสวัสดีครับพี่ชาย เอ้าหันหลัง หันหลังสินะ หลบไหมเอาไม่หลบวีเอา
มึงเห็นเสียงกูแบบนี้มึงเห็นเสียงกูแบบนี้กูอายุ80นะเว้ยรุ่น
สวัสดีครับลุง
ตามึงไงไอ้เหี้ยโง่
เดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุงเดี๋ยว
พูดอะไรวะ
ลุงเดี๋ยวลุง
ใหญ่สุดแล้ว
นะสวัสดีนะ ตีโดนดีนะเออ
เนี่ยอยู่ดีแม่งมาตีกูเฉยเลย กูอุตส่าห์ไม่ยุ่งละแม่งมาตีกู ไอ้ยมึงจะยืนให้มันแทงทำไมวะไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย โทษทีว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งโหดแม่งโหด
ป่าแล้วโอ้โหไม่สั่งหัวส้มสวัสดีครับไม่สั่งหัวส้ม สวัสดีจ้าน้อง
พี่ใช่ไหม
สวัสดีจ้าพี่ชาย
เอาโทษที
สวัสดีครับ
น้องพี่ชายน้องพี่ พี่ขอโทษนะ
ไอ้กูโดนไม้นวดอ่ะ เดี๋ยวน้องสาว น้องสาวทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงนำเสียงอะไรของมึงเนี่ย
โอ้ยไอ้เชี่ยนี่ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย
มึงนำเสียงอย่างนั่นเลย น้องไม่ตายว่ะน้องโทษทีโทษที
เหี้ยกูจะหลุด จะหลุดเหรอพี่เอาไอ้เหี้ยคำรามเฉย คำรามทำไมวะ
พี่มาแล้วว่ะน้อง พี่มาละ
จะนอนแล้วเด้อ
คำรามเฉยโอเค
อะโหล
โอเคโอเค
เราจะแทงกันทำไมอ่ะ
เออนอนแล้ว
ฝันดีฝันดี ดีฮอปฝันดีฮอป
บอกดิเอ้ยมึงทำน้องกูเหรอวะ
ถึงมาแล้วเอาที่ใครจะแทงกูสวนหน้า
โอเคนอนแล้ว
หัวแตก สวัสดีครับสวัสดีครับ
นอน
มึงลุมได้ไงวะไอ้เหี้ยโง่
จะนอนแล้วนะ
โดนไปดิ
สวัสดีครับ
จะนอนจริงๆแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เย้
ทำไมจะให้เราอะไร
มานี่ดิร้อน ร้อนมานี่ดิ
ไม่ได้โลนครับกูทำคีโมนะ
เราจะไม่พูดกันเลยเหรอวันหนึ่งอะ
ต้องหยุดพัก
เออนะไม่ทำดิ
หมายถึงว่า
หมายถึงอะไร
ก็จะไม่พูดกันเลยเหรอ
พูดเดี๋ยวเราไม่